โอเค อ่าสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มาดูสดแล้วก็สวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยเนาะ
休むことも大事だけど、気を抜きすぎてはダメよ。
นะครับ เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนมันอะไรไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อน โอ้ เหมือนพวกใน Streamlabs มันไม่ขึ้น แบบนะ อันนี้ วิ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ เออ ไอที่นับยอดวิว ไม่ขึ้นแฮะ แปลกใจจังครับ เดี๋ยวนะ ดูผมต้องรี พวกนี้ alert box อยู่ viewer เขาหาย โอ้ เดี๋ยวนะ ก่อนไลฟ์มันยังขึ้นอยู่เลย ไอ้ที่เป็น คือมุมขวาบนน่ะ ที่เป็นไลฟ์เก่าผมอ่ะ มันขึ้นใช่ไหม แต่พอไลฟ์นี้มันไม่ขึ้นผมยังงงอยู่ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวนะ พอสับจอก็ไม่ขึ้นแฮะ ทำไมวะ chat box ไอ้ถ้ามีคนแชทมันก็จะขึ้นมา ถูกไหม Color source นี่ไม่ใช่ Viewer เขา แต่เมื่อกี้ยังขึ้นนะ ทำไมตอนนี้มันหาย เออ ผมแปลกใจ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเช็คอีกอันหนึ่งแล้วกัน พอดีผมได้ลอง ไอ้นี่ก็คือเขาเรียกว่าไงอะ เอาบอทเข้ามาในแชทอยู่ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่า บอทมันเข้าตามปกติไหม นะ เออ นั่งมึนไปหมดเลย โอเค เอ่อ ตกใจ เอ๋ บอทไม่มาแฮะ อ่า บอทมา โอ้ แชทไม่ขึ้น แชทไม่ขึ้นจอ มันต้องขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว เออ พอ ตอนตอนก่อนก่อนขึ้นไลฟ์ผมลองเช็คนู่นนั่นมันก็ปกติดีพอกลายเป็นว่าพอไลฟ์ปุ๊บทุกอย่างพังหมดเลยคืออะไร เหมือนมันไม่ ไม่ดึงข้อมูลไม่อะไรเหรอ เออเนี่ยบอทมาแชทมันไม่ขึ้นตรงจอ อ่าเอาเป็นว่าผมก็จะ พยายามไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ต้องแก้ยังไงได้บ้าง อ่ะ โอเคกลับมาเข้าเนื้อหาหลักของเรานะครับในวันนี้ก็คือวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกนชินเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะฮะ ก็อาจจะมีความผิดพลาดทางเทคนิคตรงที่ว่า ยอดยอดเขาวิวไม่ขึ้น chat box ก็ไม่ขึ้น อาจจะลามถึง alert หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเออเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวพอหลังลงไลฟ์วันนี้เดี๋ยวต้องลองไปเช็คก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เออแปลกใจมาก หรือไม่ก็อาจจะเล่นไปแล้วกลับมาปกติก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าผมต้อง สับจอใหม่วะ สับจอแป๊บนะขอปิดตรงนี้ก่อน กลับมา ไม่กลับโอเค วันนี้ก็จะอยู่กับความแบบว่าผิดพลาดทางเทคนิคเยอะ
無駄な時間を過ごしてると
มากๆโอเค
仕事は終わらないわよ。
เดี๋ยวคอนเทนต์วันนี้ผมว่าน่าจะทำ quest ประจำวัน